คณะวิศวกรรมศาสตร์ขอขอบคุณพี่ๆศิษย์เก่านะครับแล้วก็สมาคมศิษย์เก่าวิศวะลาดกระบังนะครับที่ได้จัดโครงการแนะนำน้องนะครับโดยโปรแกรม LEADER Mentoring program นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับเป็นโครงการที่ทำให้น้องได้รับแรงบันดาลใจประสบการณ์กับรุ่นพี่นะครับโดยการไปเยี่ยมรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องกระชับมากขึ้น เป็นโอกาสให้รุ่นน้องนะครับได้มีโอกาสเรียนรู้ประสบการณ์จากรุ่นพี่อย่างแท้จริงนะครับก็ผมในนามของคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็ขอชื่นชมโครงการนี้นะครับและขอให้โครงการนี้ได้สานต่อเป็นที่นิยมของน้องๆเหมือนปัจจุบันนี้นะครับและเป็นสมกับปณิธานของเราคือเป็นหนึ่งและเป็นที่พึ่งของสังคมครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้สานต่อโครงการนี้ ส่วนตัวผมเองก็ได้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ทริปแรกเลยนะครับที่เราไปดูโรงงาน ที ซี พี นะครับกระทิงแดงของพี่รุ่น ยี่สิบหก จากการไปครั้งนั้นทำให้เราเห็นได้เลยว่าน้องๆที่ไปทุกคนเนี่ยแววตาเป็นประกายมากนะครับรู้สึกว่าโครงการนี้สำเร็จเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ต้องจัดอีกแน่นอนนะครับ ซึ่งผลตอบรับมาเราก็เห็นแล้วจากจากรายชื่อคนสมัครนะครับก็ล้นหลามมาทุกครั้งเลยนะครับครั้งที่สองเราไปที่ Infinite นะครับอันนั้นเป็นบริษัทของพี่มนตรีรุ่น ยี่สิบเก้า นะครับท่านก็เป็นนักนวัตกรรมนะประดิษฐ์อุปกรณ์ขึ้นมา Made in Thailand ทดแทนการนำเข้านะครับน้องๆก็จะได้มุมมองนะครับนักสร้างสรรค์นะครับนักสู้นะครับและสุดท้ายที่เราไปเลยก็คือตู้เต่าบินนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นประสบการณ์ที่พรีเมียมนะครับเพราะว่าพี่เต่ามารอรับด้วยน้องๆด้วยตัวเองเลยนะครับคิดว่าประสบการณ์แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะครับต้องเป็นนักศึกษาวิศวะลาดกระบังเท่านั้นนะครับเจ้าของเต่าบินมารอรับและให้ประสบการณ์กับน้องๆโดยตรงน้องๆที่สนใจก็สมัครกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ติดตามข่าวสารได้จากเว็บของของทางคณะในส่วนของทางสมาคมเองก็ต้องขอขอบคุณไปยังคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับท่านคณบดีรองศาสตราจารย์ดรสมยศเกียรติวณิชวิไลนะครับแล้วก็รวมถึงผู้บริหารทุกท่านนะครับที่สนับสนุนให้เกิดโครงการนี้นะครับร่วมกับทางสมาคมศิษย์เก่านะครับ